หาทางออกอื่น แล้วรีบขึ้นไปด้วยนะ ไม่ได้มีแม้แต่โอกาสอุ้ยอะไรอ่ะ มันคือเป็นห้องทดลองเหรอ ที่นี่คือที่ไหนอ่ะ อ๋อมันคือบริษัทข้างล่างเหรอ เฮีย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  ใครก็ตามที่พบประสบผมห้ามเชื่อใครทั้งนั้นและจงไปบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่าผมไม่ได้บ้าผมรู้ว่าผู้คนแบบคนบ้าเนี่ยชอบพูดประโยคนี้แหละแต่ว่าผมยังมีสติดีอยู่แล้วตอนนี้ผมมีหลักฐานเต็มกล้องไปหมดบันทึกได้ว่าอย่าเรียกว่ามันความสอนเลยนะคือมันคือการแบบว่าหัวเราะเยาะอะไรไม่รู้ก็ตามแต่ว่า อยากให้โลกทั้งโลกรู้ว่าความระยำของเมอร์คอฟเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ เอาละ ที่นี้ที่ไหน บันทึกส่วนตัวของดร.เวอร์นิกแฟรงเกนสไตน์หรือเทพีอะไรเนี่ยเทพโพมิทิอุสเหรอสององค์ใหม่โดยแมรี่เชอรี่ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ไม่ทราบชื่อ ไม่ทราบชื่อไม่ทราบชื่อทำไมลิ้นผมพันกันจังวะขอโทษ ตัดมาตอนบท23แล้วฉันล่ำให้แก่กับผู้ชายเจ้าโง่เขลา ไปกับความภาคภูมิใจในปัญญาของเจ้าเพียงใดหยุดเถิดอันนี้มันน่าจะเป็นแบบว่าบทกวีปะ ฉันหยุดตัวเองจากการครอบงำด้วยความโกรธความกระวนกระวายและเลิกทั้งหมด สู่การทำสมาธิในอีกด้านหนึ่งของการกระทำ อันนี้คืออะไรอ่ะคือบทความเหรอที่เอามาให้อ่านเฉยนะ แล้วข้างล่างนี่มันเป็นห้องทดลองใหญ่เลยวะ โอเค active อยู่ ไม่มันไม่ได้ active มันพังปกติมันต้องแบบว่า ฆ่าเชื้อ โหเละมาก ที่นี่คือเละเทะมาก ห้องนี้น่าจะเปิดไม่ได้ น่าจะเปิดไม่ได้สักห้องเลยแหละ Morphogenic Engine เหรอ เปิดได้แค่ห้องเดียว
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก
โอ้โห เละเทะ ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยแต่แบบเละเทะมาก โอ้โห ไม่มีแบตเตอรี่ให้ผมแล้ววะ เอกสาร โครงการวอลไรเดอร์รายงานเตรียมการชันสูตรบันทึกแบบฟอร์มเนื้อหาทั้งหมดนี้ถอดความและเพื่อแก้ไขให้สอดคล้องกับกำหนดการที่ เกี่ยวพันกับกฎหมาย กับบันทึกของ Murkoff Corporation ผู้เขียนเจนนิเฟอร์โรเรนส์หมายเหตุการชันสูตรศพคนไข้วอลไรเดอร์ครั้งที่14ของฉันไม่มีการตอบสนองใดๆจากคนไข้คนอื่นๆมีอัตราการย้ายเพิ่มขึ้นของเซลล์เล็กน้อยแต่ส่วนความคงที่ของความรู้สึกไม่มีอะไรเพิ่มเติม เซลล์แต่ละเซลล์แยกตัวออกเป็นอิสระจากกันชักเหนื่อยแล้วสิ สงสัยในการตัดสินใจของฉันงั้นเหรอ งั้นคงต้องลาออกแล้วล่ะรู้สึกว่าเปลืองสมองมาก ที่ต้องมารับมือกับผู้ป่วยที่ยากจะรับมือได้คำแนะนำขั้นต่อไปอาจจะต้องลดความคาดหวังในทฤษฎีของพวกนาซีลงมุ่งเน้นไปที่การใช้เครื่องมือมากขึ้นเน้นไปที่การสร้างโปรตีนจากอสุจิเป็นประเด็นสำคัญเหรอสิ่งที่ต้องแนะนำเหรอ จะต้องมีข้อจำกัดทางเคมีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนแผนก ความรักษาปลอดภัยของเมอร์คอฟฆ่าคนไข้หมายเลข921หลังจากที่ร่างกายเขาต่อต้านยาระงับประสาทในปริมาณที่สามารถฆ่าทีมฮอกกี้ได้ทั้งทีม ฉันกลัวว่าการบำบัดด้วยฮอร์โมนจะทำให้ ข้อจำกัดทางเคมีของราเพิ่มขึ้น ข้อจำกัดของรา ข้อจำกัดของราอะไรวะ เราใกล้จะรู้ความจริงแล้ววะ ถึงเวลา โอ้ยังเว้ย เดี๋ยวทำไมเส้นทางมันถึง เป็นแบบว่า ให้กระโดดกันนะ เฮ้ยทำไม ห้องนี้มันถึงเหมือน มีอะไรจำลองที่แบบเป็นทะเลทรายข้างนอกวะ ทั้งที่มันเป็นใต้ดิน ในส่วนนี้มันคือใต้ดินนี่ โอ้โหขาดครึ่ง ห้องซ้ายมืดมาก แล้วห้องซ้ายไป เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย what the fuck อะไรวะนะ ตามเหรอ ไม่นี่ เฮ้ย โดดขึ้นสิวะเออ ไม่นี่ หรือต้องใช้กล้อง ก็ไม่นี่ เฮ้ย ไอหมูน้อยไม่มีทางหนีแล้ว โอ้ยเฮ้ยวอลเลเดอร์โอ้ คือเรามองไม่เห็นเนาะ โอ้ อ๋อคือเรามองไม่เห็นเราต้องใช้กล้อง เรียบร้อยเป็นหมูบด เริ่มไม่เข้าใจว่า Walrider นี่อยู่ฝั่งเราอ่ะนี่แหละคือวิธีตายของแกถูกกระชากเป็นชิ้นๆจากข้างในได้เห็นกระดูกแกเลอะไปทั่วกำแพงแกรอดพ้นจากนรกนี่แล้วแหละคริสวอลเกอร์ พระเจ้าก็ไม่ช่วยแกหรอก ไปแล้ววอลไรเดอร์คือ เขาอยู่ฟากเดียวกับเราเหรอฝั่งเดียวกับเราเหรอ มัน อ่ะเลยแล้วอะเราเปิดประตูไม่ได้แล้วปะ ตามรอยเลือดไป เราต้องไปปิดสัญญาณก่อนแน่เลยอะ ใช่ผมว่าเราต้องไปปิดสัญญาณก่อนเพราะว่าตอนนี้ประตู มันปิด เพราะว่าเหมือนมี Walrider หรือแบบเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่เลยเดี๋ยวต้องไปปิดสัญญาณก่อนแป๊บนึง ปิดสัญญาณที่ไหนวะ น่าจะแผนกข้างหน้าผมเดา เฮ้ย
Try to explain.
ทางนี้ได้โปรด
I know.
ฉันรู้
I am
ฉันคงต้องตายไปแล้ว
dead. No, no such luck.
มันไม่ใช่เพราะโชคช่วยหรอก ฉันแก่เกินไปแล้วแต่บางครั้ง
I but somehow
ที่ฉันมีชีวิตอยู่เป็นเพราะบิลลี่
only one left. Because of Billy.
คนนี้ใครวะ
He takes care of
เขาดูแลฉัน
He may think that I'm his father.
เขาคิด ว่าฉันเป็นพ่อ
He certainly loves me.
เขารักฉันมากๆเจ้าโง่นั่นผู้น่าสงสาร
Idiot. What this symbol represents.
นายรู้ความหมายของสัญลักษณ์นี้หรือเปล่า
Horns of a nanohazard.
มันเป็นการย้ำเตือนถึงนาโนฮัสซาร์ด
Microscopic machines.
เครื่องไมโครสโคปและ เทคโนโลยี
Technology we have had for decades could never master.
ที่เรามีกันมา เป็น 10 ปีนั้นไม่สามารถเข้าใจได้หรอกนะ
Murkoff discovered in my research
เมอร์คอฟ
workaround,
ค้นพบงานวิจัยของฉัน
turning the cells in the human body
ด้วยการเปลี่ยนแปลงเซลล์ในร่างกายของมนุษย์ ให้เหมือนกับโรงงานนาโน
of cells to
ธรรมชาติของเซลล์ได้ทำการผลิตโมเลกุลแต่ด้วยการสั่งการผ่านจิตเราได้ออกแบบ
through psychosomatic direction, we engineered the precise
ให้โมเลกุลมีความแม่นยำมากขึ้น
necessary.
และทำให้จิตใจมีอิทธิพลเหนือร่างกาย
It was
มันช่าง
wrong
โง่เขลา
control
และผิดพลาด
to use
ที่เราคิดว่าสามารถควบคุมมันได้
so strong.
ด้วยการใช้มนุษย์เพียงคนเดียว
You
นายจะต้องหยุดเขา นายจะต้องฆ่า
Billy,
บิลลี่
turn off his life
ต้องปิดระบบพยุงช่วยชีวิตเขา การรับรู้ของเขา
Have to
นายต้องทำลายทุกอย่างที่เราสร้างไว้
No one can get out of this place.
ไม่มีใครหนีรอดจากที่นี่ได้หรอก ถ้าบิลลี่ยังมีชีวิตอยู่ นายจะต้องฆ่าเขา ตามหาบิลลี่ในห้องแลบกลาง คนนั้นคือบิลลี่เหรอ
Achieved something like this in 1944.
เราเคยทำสำเร็จมาแล้วเมื่อปี 1944
Those fascists thought it was spirits,
พวกฟราน ซิสคิดว่ามันเป็นวิญญาณปีศาจ
and I let them believe it.
และฉันก็ บอกพวกเขาให้เชื่อแบบนั้น
Let them kill themselves,
ปล่อยให้พวกเขาฆ่าตัวตายไปกัน โดยที่แบบว่า
thinking there was some kind of afterlife now I promised to
คิดว่ามี ชีวิตหลังความตายอยู่ ตามที่ฉันสัญญาไว้
fools.
ไอ้พวกโง่เอ้ย
Alan
อลันที่น่าสงสาร
weep to see what I've built for his corpse.
เขาคงจะร้องไห้ และเห็น สิ่งที่
Billy doesn't mean harm.
ฉันบอก นะ
He's a child with a damaged mind,
บิลลี่อาจจะไม่เป็น อันตรายเขาเป็นเพียงแค่เด็กที่จิตใจ
granted the powers of a god.
ที่ถูกทำร้ายได้รับพลังจากพระเจ้ามา
It would make any of us into a monster.
มันจะทำให้พวกเราทุกคนกลายเป็นสัตว์ประหลาด
Understand this.
นายจะต้องจบเรื่อง นี้
We all
ไม่งั้นพวกเรา ทั้งหมดเนี่ยตายแน่
must die here. Murkoff knew the danger.
ๆเมอร์คอปรู้ถึงอันตรายเป็นอย่างดี
Care.
และพวกมันก็ไม่สนใจหรอก
Corporation's mind,
ก็ด้วยความที่มันเป็นบริษัทอะนะ
forged dollar amounts on a ledger.
พวกเขา เห็นเราเป็นแค่เบี้ย
And the profits Project Walrider promised shuddered and every pitiful balance of your doctors and patients amount.
ใช้แล้วทิ้ง และผลกำไรที่จากโครงการวอลไรเดอร์นั้น มันทำให้พวกหมอและ คนไข้ นั้น ต้องสังเวย อย่างน่าอนาถ
He will spread if you don't stop him.
เขาจะหลุด พ้น ออกไปได้นั้นคือ
The morphogenic engine is self-perpetuating.
นายจะต้องไปหยุดเขา ไม่หยุดเขา เครื่อง morphogenic เป็นเครื่องที่ทำงานด้วยตัวเองอยู่ตลอดเวลา
Strength to end it here with
ฉันสวด ภาวนาต่อพระเจ้าให้นายเข้มแข็งและผ่านเรื่องนี้ไปได้
anything I
และมากกว่าเรื่องเหนืออื่นใดฉันต้องการที่จะ
not let me die.
พัก
You could never imagine how cruel this is.
บิลลี่ไม่ยอมให้ ฉันตายสักที เขาไม่เคยนึกเลยว่ามันโหดร้ายขนาดไหน
I only want to die.
ฉันก็แค่อยากตาย แค่นั้นเอง Walker เหรอ Walrider คือบิลลี่ แล้วบิลลี่คิดว่าคนนี้เป็นพ่อ แล้วไม่อยากให้คนที่เป็นพ่อตายไปอย่างนั้นน่ะเหรอ ก็เลยยื้อชีวิตของคนนี้ไว้ ใช่หรือเปล่าวะ นี่ผมเข้าใจถูกปะ Walrider คือบิลลี่เหรอ อันนี้คือผมไปห้องนี้ได้ยังอะ ไม่ได้ ต้องไปแลบกลางครับ ผมนึกว่าปิดระบบแล้วอะแสดงว่าห้องนี้เข้าต่อไม่ได้ ต้องไปแลบกลางก่อน แสดงว่าคนพวกนี้นี่คือเป็นเหยื่อหมดเลย แล้วก็บริษัท ที่เข้ามาดูแลนี่คือ มันทำการทดลองเกี่ยวกับคนหมดเลยนะเนี่ย ล็อกบีเหรอ ห้องน้ำรอบนี้จะมีอะไรบ้างเนี่ย แต่ตัวของวอลไรเดอร์เหมือนจะเป็นแค่เด็กนะ เท่าที่ เขาบอกเมื่อกี้ คิดว่าไม่น่าจะทำร้ายเราหรอกมั้ง โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นโรงอาหารปะ อย่าบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่บิลลี่ทำหมดเลยเหรอ คือมันเละขนาด คือที่มันเละขนาดนี้คือเพราะบิลลี่เหรอ ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ปะ ขวาหรือซ้ายแน่นอนผมไปขวาก่อน กล้องถ่ายรูปแต่ไม่มีแบตเตอรี่ เป็นไปได้ไงห้องนี้มันว่างเปล่าหรอ เป็นไปไม่ได้ ห้องว่างเปล่า อันนี้ห้องนี้เรามาดูแล้วก็ต้องมาทางซ้าย บิลลี่เดี๋ยว บิลลี่ก่อนบิลลี่ใจเย็น บิลลี่ใจเย็นแป๊บนึง บิลลี่แป๊บนึงบิลลี่เดี๋ยวบิลลี่ กูต้องไปทางไหนเนี่ย โอ้โหอย่างใหญ่ ทางไหนวะ อย่าบิลลี่โอ้ย มันไปทางนี้ไม่ได้บิลลี่โอ้ยเฮ้ย บิลลี่ไอ้เปรต ไอ้บิลลี่มึง ทำไมมึงพากูมาทางตันวะบิลลี่ โอเคต้องไป อ๋อเลยไม่ได้ดูห้องนี้นี่ เอาก็ไม่มีอะไรนี่ห้องนี้ อ๋อมันคือห้องจุกส์ มันคือห้องจุกส์บิลลี่ โอเค ขวามือไปไม่ได้ แล้วผมต้องจุกบิลลี่ไปไหนอะ กูปิดประตูทำไมอะไอ้บิลลี่มันทะลุมาได้ อ๋อมันช้ามันช้าอ๋อมันก็ยังช้าอยู่ ห้องนี้ตัน ไม่คือมันก็ได้แค่ห้องนี้หรือเปล่าไอ้บิลลี่เดี๋ยว แทรกไป ใช่ สุดจะเหลือเชื่อ แป๊บนึง โหมาไวจังวะ ปิดประตูด้วย แป๊บนึงบิลลี่ บิลลี่มาห้องนี้ไม่ได้ใช่ไหม โอเค เหมือนจะยังไม่จบ เฮ้ยบิลลี่ข้ามมาไม่ได้ อ๋อบิลลี่ข้ามมาห้องนี้ไม่ได้แต่ห้องนี้เข้าไปไม่ได้เราต้องไปทางนี้ต่อโอเค โอเคแลบกลางครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย ตัวแปรภาษาคอมพิวเตอร์เครื่องให้อาหารโมเลกุลของสารตั้งต้นฉันจำได้ลางๆเมื่อตอนที่เคยอ่านบทความเรื่องนาโนเทคโนโลยีฉันอาจจะเมาหรือฟุ้งซ่านแต่ทำยังไงก็ไม่มีทางทำลายมันได้เลยเหรอแต่บิลลี่คือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดตามหาเขาฆ่าเขาแล้วก็จบเรื่องนี้ซะ แหมถ้ามันง่ายอย่างนั้นก็คงดีสินะ แต่มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก จู่ๆบิลลี่มันจะ ปิดวาล์วของเหลว ปิดระบบพยุงชีวิตอันนี้ของบิลลี่เหรอ นี่นายเหรอบิลลี่ จากรายงานคนไข้ของบิลลี่เขาน่าจะอายุ23 ปีแล้วแต่หน้าเขาดูเหมือน50ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเลย ดูมีแต่ความเจ็บปวดไปทั่ว ตามตอนที่ผมมองไปที่ร่างกายของเขานะ การฆ่านายก็คือเป็นการแสดงความเมตตาอย่างหนึ่งสินะ มันคือการ ฆ่าอย่างมีเมตตาระบบจิตเวชเมอร์คอฟกำหนดการดูแลห้องเครื่องมอร์โฟเจนิก เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของคนไข้แท่นพยุงชีวิตของเครื่องมอร์โฟเจนิกได้รับการดูแลเป็นพิเศษทุกวันระบบสำคัญที่1คือ เติมออกซิเจน จำไว้ว่ากระบวนการนี้จ่ายยาชาให้ผู้ป่วยด้วยระบบที่2ก็คือแหล่งจ่ายไฟฟ้าสำรอง ระบบที่3ก็คือกรณีระบบที่1ที่2เสียหายถึงขั้นวิกฤต ระบบช่วยเหลือพยุงชีวิตจะทำงานแทนเนาะโอเค คร่าวๆก็คืออย่างนี้สินะ งั้นเราจะต้องปิดระบบ3แล้วก็1 2เฮ้ยใครอะ ว่าไงนาย มีอะไรไหมไม่มีโอเค แล้วเราจะปิดยังไงอะระบบ1 2อะ ให้ไวเลยก่อนที่บิลลี่จะมา เอาละ การปิดระบบวาล์วข้างบนอยู่ข้างบนตรงนั้นโอเค มันคงไม่ง่ายหรอกมั้งกับการที่เราวิ่งดุ่มๆขึ้นไปแล้วเราจะปิดได้เลย หรือว่ามันง่ายวะ ห้องนี้มีอะไรอีก แฟ้ม จากบันทึกส่วนตัวของดร.เวอร์นิกแฟรงเกนสไตน์เมอรี่โอเคอันนี้มันแค่ เป็นบทกวี เอาละ แกคงไม่ให้ปิดง่ายๆหรอก Don't do not turn the valve เหรอ เฮ้ยทำไมมันให้เราตัดระบบง่ายจังวะ อยู่ไหนอะ โอเคมันตามหลังเรามา เดี๋ยวค่อยอ่านบันทึกกันเดี๋ยวค่อยอ่านแป๊บนึง ปิดประตูก่อน ไอ้บิลลี่มันจะได้ออกช้าหน่อย ตัดระบบไฟ เฮ้ยไม่ ปิดหนึ่ง แล้วก็ต้องปิดสองไอ้บิลลี่อย่าพึ่ง โอเค เอาละข้างบน ปิดก็ตอนปิดก่อน ไอโอเคแทรกตัว เย็นไว้บิลลี่เย็นไว้ ไม่ใช่เปิด เราจะเปิดทำไม ทางไหนทางขึ้น ทางขึ้นอยู่ตรงทางนี้โอเค เล้าหรือ เราติดไปแล้วหรือไวกว่านี้ ไวกว่านี้ โอ้โหมันกี่ชั้นกันวะเนี่ย เฮ้ยมึงจะสร้างสูงไปไหนวะ อ๋อเมื่อยน้องปูดน้องปูดน้องปูด ให้ตายเถอะโดด ใช่ไหมซ้ายหรือขวา น่าจะขวา โอ้โหมันตึบ บิลลี่โอ้โหบิลลี่กูอยู่ไหนเนี่ย ใจเย็นบิลลี่ โอเค ดีนะเราเลือกทางขวา ไอ้บิลลี่ยังติดประตูนั้นอยู่ สวัสดีครับคุณกิฟสวัสดีครับคุณกิฟสวัสดีครับคุณกิฟซิล่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โปรดดูแบบฟอร์มการอนุญาตให้ดำเนินการเหรอสำหรับคนไข้วิลเลียมโฮปส์จากโครงการจิตเวชเพื่อการกุศลของเมอร์คอฟณสถานที่พยาบาลณสถานพยาบาลเมาแมสซีฟในโคโลราโดเหรอ นี่คือแบบฟอร์มมาตรฐานผ่านการรับรองหมดแล้วดูเหมือนว่าบิลลี่จะไม่รู้ถึงการตายของแม่เขาเมื่อเร็วๆนี้เขาดูส่งให้ร่วมการทดลองเพื่อแลกกับค่าตอบแทนด้านการเงินให้กับแม่ของเขาและได้นำเงินไปบริจาคให้กับคริสตจักรที่เธอศรัทธาเวอร์นิกได้อ่านรายงานความฝันของเด็กนั้นแล้วเชื่อว่าเด็กคนนั้นมีศักยภาพสูงมากในการทดลองอ๋อนี่คือ point เลยที่บิลลี่เขารับการรักษาเพื่อเงินนี่เอง เอาล่ะ ถึงเวลา ถอดระบบปั่นไฟ แล้วเราก็ต้องกลับไปห้องหลัก เพื่อปิดรักษาระบบ ชีวิตรักษาระบบชีวิตของบิลลี่สินะ เราต้องออกทางนี้ปะ ไม่ใช่ออกทางเดิมแม่และไอ้บิลลี่มันไม่ได้ดักเราอยู่ข้างหน้าหรอวะ สงสัยมาก และปิดระบบรักษาชีวิตนี่คือห้องกลางใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหไอ้บิลลี่อย่า เฮ้ยโอ้ยสูงนะเว้ยบิลลี่อย่า โอ้โห จุก บอกได้คำเดียวว่าจุก แต่กูไปต่อ ไม่หยุดแต่ปิดประตูเดี๋ยวบิลลี่ออก อย่าพึ่งบิลลี่บิลลี่อย่าพึ่ง ขอแทรกตัวก่อน อุ้ยแล้วลืมด้วยแล้วปิดไปเยอะด้วย เวยเด้ ปิดประตูไอ้บิลลี่ อย่าพึ่ง ทางลงอยู่ไหนวะ ดีเลย ไม่ต้องลงบันไดเยอะ ระบบพยุงชีพนี่เลยไป นิ้วพอปะวะนิ้วไม่พอ อันนี้พอสแกนด้วยโอเคนิ้วพอสแกน อุ้ย อย่าบิลลี่ ไปที่ชอบที่ชอบเหรออ๋อ ห่วงกล้องยิ่งกว่าชีวิต โอ้ย โอ้ย เมื่อไหร่มึงตายบิลลี่โอ้ โอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววอลเลเดอร์ไปแล้ว อ๋อ เหมือนจะมองแล้ว แต่เราไม่ได้นิ้วคืน ขอถ่ายต่ออีกหน่อย โหแล้วเราเป๋อะ เป้าหมายออกไปจากที่นี่ บิลลี่ตายแล้ววอลไรเดอร์กลุ่มควันหรืออะไรก็ตามที่เป็นเจ้านั่นไม่มีแล้วไม่ว่าผมจะรอดหรือตายที่นี่ผมก็เป็นอิสระแล้ว ระบบพยุงชีวิตเหรอนี่คือปอดของบิลลี่ตับสิ่งที่พยุงโอเคต้องทำลายให้หมด คือเราต้องออกไปทางไหนเนี่ย อ๋อ โอ้ ไม่น่ารอด เราจะออกไปไหวเหรอ ต้องไหวสิวะมาขนาดนี้ละ แข็งใจหน่อย โหไอ้บิลลี่เร่งไว้หนัก นิดเดียวโอ้ ฮึบหน่อย ฮึบหน่อยสกูพิเศษ จะต้องเขาเลยนะจะต้องได้เอาไปออกโหนกระสวย ไหวป่าวะนะ พี่หนุ่มกันเชียงรออยู่ จะต้องเอาสกูปนี้ไปออกโหนกระสวยให้ได้ แข็งใจไว้ ไม่ไหว ทำไมมันอาการหนักกว่าการตัดนิ้ววะ ทำไมตัดนิ้วมันดูไม่แบบ อ้วนเมอขนาดนี้ อีกนิดเดียวเพื่อน เอา โอ้โหตั้งนานไม่มาอุ้ย อ๋อ แม่งเอ้ย ลำบากตั้งนานมึงมายิงกู อ๋อโอ้โหไม่ใช่นัดเดียว พระเจ้าช่วย
Have become the host.
นายกลายเป็น host ไปแล้วเป็นพาหะเหรอคือบิลลี่สิงร่างเราเหรอ โอเค เรากลายเป็น Walrider เอง เฮ้ย เราเล่นจบว่ะทุกคน เรียบร้อยครับเป็นที่เรียบร้อยความสั่นกลัวที่สั่งสมมานาน ได้ปลดล็อก achievement เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จาก stream ครั้งแรกๆในตอนเริ่ม stream หัด stream ใหม่ๆได้มาลองเล่นเกมนี้ก็คือสั่นกลัวไม่กล้าเล่นต่อ เราได้ปลดล็อกความกลัวนั้นทิ้งไปแล้วเราเล่นมันจบแล้วแล้วเราได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ก็ กับออกคนสุดท้ายนี้ในภาคแรกได้รับความสนุกไปก็ไม่มากก็น้อยนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบยังไงก็ รอติดตามภาค2กันแล้วกันนะครับ เร็วๆนี้มีมาแน่ไปเจอกันครับภาค2